สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ฟังเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand สวัสดีครับคุณแมวสาวครับ
สวัสดีค่ะคุณดนัยคะสวัสดีคุณผู้ชมทาง Spring News ช่อง 19 นะคะคุณผู้ฟังทาง FM 98.5 ค่ะเจาะลึกทั่วไทย
ครับ
Inside Thailand นะคะวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีค่ะ 8 มิถุนายน 2560 ค่ะ
ครับด้วยความเคารพเมื่อคืนมีโอกาส ไปซุ่มโป่ง
แถวไหนคะ <laughs> เดี๋ยวแอบไปบ้าง
ดักจับความเคลื่อนไหวของผู้ใหญ่หลายต่อหลายคน บังเอิญผู้ใหญ่กลุ่มนั้นหันมาเห็นพอดี
อ๋อ
กวักมือเรียก
ค่ะ
อย่าซุ่มโป่งมาคุยกันใกล้ๆ
มาเลยมาคุยเลย
เห็นหน้าเห็นตา เชื่อไหมครับ
ได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง
<laughs> ได้แรงกดดันกลับมาครับ
อ้าวเหรอคะ
เชื่อไหมครับผู้ใหญ่ทั้งวงเนี่ย
ทั้งวงนะ
เขาชี้หน้า หมาแก่
ว่า
ไอ้เรื่องกรมเจ้าท่าเนี่ยมันครบอาทิตย์แล้วจริงๆนะ
<laughs> ครบเมื่อวาน
ครบอาทิตย์แล้วจริงๆนะ นี่ล่อวัวก็ทิ้งอยู่นั่นแหละ เมื่อไรจะแทงคอวัวสักที
ไม่ใช่แค่กลุ่มนั้นนะ
ครับ
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมก็ถามเหมือนกันเขาให้คนฟังมาทุกวันละ
ครับ
วันก่อนเมื่อวันก่อนหลังประชุมครม.เจอรัฐมนตรีถามตกลงมันเรื่องอะไรเนี่ย
ตกลงรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมกำกับดูแลกรมเจ้าท่า
รัฐมนตรีพิชิต
ก็ให้ความสนใจ
ลุ้นอยู่เหมือนกัน
สั่งทีมงานมอนิเตอร์มันทุกวัน วันไหนมันจะบอกสักที
อยากรู้รัฐมนตรีก็ลุ้นมาทุกวันนะอยากรู้ว่าเรื่องอะไร
แกะรอยวิธีพิเศษ 55.64 ล้านบาท เหตุเกิดที่กรมเจ้าท่านั้นขอไส้ในได้ไหม จะได้ไปขอคำชี้แจงจากอธิบดีกรมเจ้าท่ามันเรื่องอะไรกันสื่อเขาบอกมา เขารอจดกันอยู่เนี่ย
ก็รอไง
รออัดเทปกันอยู่เนี่ย
รอดูว่าเรื่องอะไรไม่บอกสักทีกักมาทุกวัน
ผู้ใหญ่ทั้งกลุ่มบอกว่ามันครบ7 วันแล้วนะครับหมาแก่
ได้เลิกหรือยังคะ
ชักจะมากไปแล้วนะ
อ่ะ
เอาจะพยายามแต่ก่อนอื่นด้วยความเคารพครับ เมื่อวานเป็นอีกวันที่ลุงตู่พูดเรื่องการเลือกตั้ง พูดเรื่องจะได้คนดีหลังการเลือกตั้งหรือไม่
เราคุ้นๆนะ
พูดเรื่องเลือกคนดีๆนะ
ช่วงเดือนพฤษภาจำได้ใช่ไหมนายกลุงตู่ย้ำแบบนี้3 ครั้ง
4
อ่ะ4เลยเหรอ4 ครั้งนั่นแหละจำได้
มิถุนายนอีก2
6ละ
6ละ
ค่ะ
จะย้ำไปเรื่อยๆ
จนกว่าจะเลือกตั้ง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อวานนายกลุงตู่บอกกับประชาชนที่เมืองจันทร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
บอกว่าพ่อแม่พี่น้อง ลีลาอย่างนี้ผมคุ้นมากเลย
อย่าไปแซวเยอะ
ลีลาอย่างนี้คุ้นๆชักคุ้น มีชี้หน้ามีโบกมือ
เอาแฟนคลับเยอะ
ครับ
มีแฟนคลับ
เมื่อวานก็บอกกับประชาชนพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมสี่คำถามของกระผม
เขาเริ่มนะ
อย่าลืมตอบ หลังเลือกตั้งได้คนไม่ดีเอายังไง จะจัดการกับมันยังไงว่ากันไปเอาละครับเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศ ใกล้โหมดเลือกตั้ง ก็ในเมื่อลุงตู่บอกว่าไม่เลื่อนเลือกตั้ง
มีเลือกตั้งแน่ๆ
ก็ในเมื่อบอกว่ามีเลือกตั้งแน่ๆลุงตู่กังวลกับ <laughs> นักเลือกตั้งอาชีพ ที่จะผ่านกระบวนการเลือกตั้งเข้ามาบริหารประเทศ ดังนั้น เมื่อเข้าสู่โหมดนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ตีเนียนตามเลย ได้จังหวะที่จะนำเสนอประเด็นข่าวการเมืองสักทีหลังจากที่หลีกไปหลีกมามาโดยตลอดนะครับ
<laughs>
เอากันอย่างนี้ เช้าวันนี้เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand จะเปิดหน้า3 ส 3 แคนดิเดตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่
จริงเหรอ สามสอนนี่จริงเหรอ
ผมบอกหลายครั้งแล้วใช่ไหมครับว่าไอ้การเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องของหมอกของควัน ไอ้คิดว่าใช่คว้าจะไม่เจออะไรเลย
หรือเป็นรับลวงพรางออกมา
หรือไอ้ที่คิดว่าใช่ไอ้คิดว่าไม่ใช่
อาจจะใช่
อาจจะใช่
หรืออาจไม่ใช่
เวลาเรายืนยันข่าวหรือ confirm ข่าวการเมืองเขาว่ากันเป็นวันๆเฉพาะวันนี้
อ๋ออันนี้เฉพาะวันนี้โผวันนี้ พรุ่งนี้อาจไม่ใช่
ใช่
มะรืนอาจเปลี่ยนไป
ใช่
อ่ะรับทราบกันตามนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นโผแล้วอย่าตกใจ
นี่คือกติการะหว่างกันระหว่างพวกเรานะครับในการที่จะนำเสนอข่าวการเมือง เอาละครับ เปิดหน้า3 ส 3 แคนดิเดตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่เดี๋ยวเอาเพจขึ้นจอเลยนะ
จริงเหรอ
จริงหรือ
ต้องถามจริงเหรอ
เอา
สามคนนี้จริงเหรอ
แต่ละสอนั้นคนที่เปิดหน้าแต่ละสอไม่ใช่หมาแก่
อ้าว มีที่มาใช่ไหม
เราเนี่ยเป็นนักต่อจิ๊กซอว์ข้อมูลของชาวบ้าน เริ่มจากอย่างนี้ก่อน สอที่หนึ่งก็คือสอสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณหญิงหน่อย
ได้ยินมานานละชื่อนี้
คนเปิดหน้าสอสุดารัตน์ก็คือค่ายมติชน
ค่ะ อ๋อมีที่มา รอด
นี่ หมาแก่เนี่ยเอาตัวรอดมาได้ถึงทุกวันนี้
ก็เพราะอย่างนี้อ๋อโอเครอดละรอดละไม่มีที่มามีที่มา
เพราะลีลาอย่างนี้ ค่ายมติชนเปิดหน้าสอสุดารัตน์เกยุราพันธ์คุณหญิงหน่อย
อ้างอิง
ค่ายเนชั่นถ้าจำไม่ผิดคมชัดลึกอะไรประมาณนั้นน่ะนะครับค่ายเนชั่นก็แล้วกันเขาก็มีสื่ออยู่หลายหัวนะ
ค่ะ
ค่ายเนชั่นเปิดหน้าสอเสรีพิสุทธิ์
เตมียเวท จริงเหรอบิ๊กตู่
บิ๊กตู่ บิ๊กตู่เหมือนกันนะนี่ก็ตู่เหมือนกันนะ
เวลาหมอดูต้องเช็คดีๆนะนี่ก็ตู่นั่นก็ตู่ <laughs> บิ๊กตู่เหมือนกัน
เวลาคิดถึงลุงตู่เนี่ยต้องพูดกันให้ชัดว่าตู่ไหนตู่ใหญ่ตู่เล็กตู่น้อย ประมาณนั้นนะฮะ
อ่ะอีกสอหนึ่ง
สเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอดีตผบ.ตร.
ค่ะ
นะครับ ใช่ไม่ใช่ผมไม่รับผิดชอบ
ให้ค่ายเนชั่นคมชัดลึกเขารับผิดชอบไปงั้นหรือ
ใช่ไม่ใช่ผมไม่รับผิดชอบ ผมให้ทักษิณรับผิดชอบ
อ๋อใช่
โอเค
อ่ะอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
สที่3คนเปิดหน้าสที่3ก็คือไทยรัฐครับค่ายไทยรัฐ
อืม
เปิดหน้าเช้าวันนี้
ค่ะ อาจารย์สุรเกียรติเสถียรไทย
ดร.เอส สุรเกียรติเสถียรไทย
อ๋อจำได้ อืม
เอาละครับ3 ส 3แคนดิเดตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยสสุดารัตน์สเสรีพิสุทธิ์สสุรเกียรติ
แล้วใครจะเคาะอ่ะ
ก็มีอยู่คนเดียว
อืมคนนั้นแหละ
ก็คนนั้นแหละ
โอเค
แต่มันมีแต่นะ
อืม
มันมีแต่นะ
แต่อะไรคะ
แต่ ค่ายสยามรัฐมาแปลก
ทำไมอ่ะ
ค่ายสยามรัฐ เปิดหน้า เจ๊แป๋ว รู้จักเจ๊แป๋วไหม
เจ๊เป๋าคือใครคะอธิบายนิดนึงค่ะ
เจ๊แป๋วชื่อเป็นทางการก็คือมณฑาทิพย์
อืม
นามสกุล
โกวิทเจริญกุล
ถูกต้อง
background เขาเป็นใครหลายคนอยากรู้ค่ะนี่ถามแทนเลย
เจ๊แป๋ว ก็น้องสาวของ เฮียแป๋วอ้าว
เอาให้ชัดกว่านี้ไหม
อันนี้ยังไม่ชัดอีกเหรอเนี่ย
อย่าถอดรหัสเยอะแล้วเฮียแบ๊วเป็นใครอันนี้ถามแทนเลยนะ
ผม เดี๋ยวผมไม่รับผิดชอบ ผมไม่รับผิดชอบ ค่ายสยามรัฐรับไปพี่ชัดเตาปูนรับไปก็แล้วกันนะครับ
อืม
เอาละครับค่ายสยามรัฐเปิดหน้า ปอแป๋วแป๋วไหนครับแป๋วมณฑาทิพย์โกวิทเจริญกุล ผม <laughs> ด้วยความ Amazing อย่างสุดชีวิตผมก็พยายามอ่านบทวิเคราะห์ของสยามรัฐนะฮะ
ค่ะจับความได้ไหม
เขาบอกว่า คุณทักษิณเนี่ยอยู่ระหว่าง ทางสองแพร่ง
ค่ะต้องเลือก
อยู่ระหว่างสองอารมณ์
อืม
อยู่ระหว่างการชั่งใจว่าจะใช้กลยุทธ์ไหนในสองกลยุทธ์
อืม
ถ้ายังขายมุกเดิม ใช้กลยุทธ์เดิม
ค่ะ
ๆขายหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์เลือดแท้ๆชินวัตร บ้านจันทร์ส่องหล้า
อืมเหนื่อย
เหมือนกับครั้งที่หยิบฉวยเอา ปูยิ่งลักษณ์มาขาย
อืม
นอกเหนือความคาดหมาย
ค่ะ
นอกตำรา
อืม
หลายคนบอกว่าอย่า
อืม
แต่ทักษิณตัดสินใจ จะเล่นมุกนี้ขายมุกนี้
เลือกแล้วไงณชั่วโมงนั้นเขาเลือกแล้ว
ขายน้องทักษิณขายความเป็นน้องสาวทักษิณ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แม้รักษาอำนาจได้ไม่นานก็ตามจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นั่นก็เรื่องหนึ่งแต่ว่า ก็สามารถกลับเข้าสู่อำนาจได้อีกครั้งเพราะกลยุทธ์ขายน้องสาวขายความเป็นน้องสาวทักษิณ มาครั้งนี้เขาพูดกันว่าเจ๊แดง
อืม
เดินไปสะกิดเฮียแมว
ค่ะ
บอกพี่ มุกเดิมยังขายได้นะ
อืม
ก็แป๋วไงแป๋วยังอยู่ยังเหลือแป๋วอยู่อีกคน
อืม อืม
ยังเหลือแป๋วอยู่อีกคน ขายมุกเดิมขายกลยุทธ์เดิม
อืม
ขายความเป็น น้องทักษิณ ไม่ต้องโปรโมทไม่ต้องหาเสียงไม่ต้องชูนโยบายแค่เห็นหน้าน้องสาวทักษิณ
อืม อืม
มันก็
มาละมันมีกลุ่มแฟนคลับเดิม
ไม่รู้
หรือเปล่า
แต่ว่าจริงๆครั้งแรกนะพูดกันแบบแฟร์ๆครั้งแรกคุณทักษิณก็ไม่ได้คิดถึง
อ่ะ
เจ๊แป๋วหรอก
อืม
เจ๊แดงต่างหากที่เดินไปสะกิด แต่ ความน่าจะเป็นของกลยุทธ์นี้มีสักกี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้นะ
อืม
ผมไม่รู้นะ
ต้องรอดู
แต่ด้วยความเคารพฮะต้องกราบเรียนนิดหนึ่งส.สุดารัตน์ส.เสรีพิสุทธิ์ส.สุรเกียรติเนี่ยเจ้าตัวที่ถูก อ้างอิงถึงถูกเอ่ยถึงในข่าวจะเอออด้วยหรือไม่อย่างไร ผมไม่อาจทราบได้
อืม
ส.สุดารัตน์นี่ก็ชัดเจนแล้วล่ะไปนั่งหัวโต๊ะในการประชุมระดับแกนนำของพรรคเพื่อไทยมาหลายครั้งละ
ค่ะ
ไปนั่งย้ำอีกครั้งนะฮะไปนั่งหัวโต๊ะในการประชุมระดับแกนนำของพรรคเพื่อไทยมาหลายครั้งละ
อืม
มันเป็นสัญญาณบางประการหมายความว่า คุณทักษิณก็น่าจะโอเคระดับหนึ่ง
อืมเพราะอย่างน้อยชื่อชั้นอะไรต่างๆก็เป็นที่รู้จัก
แต่การตัดสินใจสุดท้ายเนี่ยมันจะไปลงล็อกที่ส.สุดารัตน์จริงหรือไม่เราไม่รู้
อืม
แต่ขณะเดียวกัน ชื่อเสรีพิสุทธิ์ ชื่อเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทก็ถูกโยนขึ้นมาบนโต๊ะ
อืม
โยนให้คุณทักษิณได้พิจารณา ได้ตัดสินใจ
ค่ะ
ไม่ทราบสิครับว่าคุณเสรีพิสุทธิ์ เอออด้วยหรือไม่ตัดสินใจทางการเมืองหรือยัง
ค่ะ
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยกลับการเมืองแน่ๆ
อืม
แต่ว่าจะกลับ
แบบไหน
แบบไหนจะกลับอย่างไรจะกลับกับใคร
จะไปอยู่กับเขาหรือจะเป็นพรรคตัวเอง
จะกลับกับใคร
เออ
พรรคตัวเองไม่รอดหรอก
อืม
จะกลับกับใครอันนี้ผมพูดมากไปไหม
อ่ะแล้วอาจารย์สุรเกียรติล่ะ
อาจารย์สุรเกียรติ ถูกโยนขึ้นโต๊ะโดยไทยรัฐ ก็น่าสนใจ
อ้าว
ผมก็ชั่งใจอยู่มันเป็นไปได้อย่างไร
อืม
ผมมองนะ ถ้าดร.เอสสุรเกียรติเสถียรไทยรับเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั่นหมายความว่ามันต้องมีการเจรจา กันจนตกผลึกเรียบร้อยแล้ว ยุติสงครามกันครบทุกขั้วทุกค่ายแล้ว
มันเยอะอะต้องคุยอะไรประเด็นอะอืม
มันต้องครบทุกขั้วทุกค่าย เซ็นสัญญาสันติภาพกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
อาจารย์สุรเกียรติย่อมไม่ยอมเข้ามาในพรรคเพื่อไทยในสถานการณ์ สงครามเด็ดขาด
อืม
จะไม่เข้ามาเป็นคู่ความขัดแย้งกับใคร ใช่ไหมครับ
อ่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชัดเจนนะ
อ่ะต้องรอดูนะโผวันนี้นะแต่วันหน้าจะเป็นอย่างไรก็ต้องมาดูกันอีกที
การเมืองก็คือการเมือง แต่เหนือสิ่งอื่นใดผมตั้งข้อสังเกตอยู่ 2-3 ข้อนะข้อแรกก็คือใครปล่อยข่าว 3 ส 3 แคนดิเดตหัวหน้าพรรคเพื่อไทย สื่อเป็นแค่ปลายทาง
มันต้องมีคนมีที่มา
ย้ำว่าสื่อเป็นแค่ปลายทาง
มันต้องมีคนบอก
แต่ใครป้อนให้สื่อ
นี่แหละ
คนป้อนหรือคนปล่อยต้องการอะไร ในทางการเมืองมีทั้งถามทางทำทางดักทางตั้งเกมตัดเกมเตะตัดขา
นี่เตะตัดขามาก่อนเลยนะเนี่ย เปิดชื่อมาแต่เนิ่นๆขนาดเนี้ย
หรืออะไรก็แล้วแต่มันมองได้หลายอย่างไงอย่าเพิ่งไปปักใจว่าเป็นการตัดขาอย่างเดียว
เป็นไปได้
หลายหลายอย่างเหลือเกินการเมือง มันเรื่องกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่แล้วล่ะใช่ไหม
เหมือนลูกบอลน่ะ เปลี่ยนได้เสมอ
การเมืองมันเป็นเรื่องกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่แล้วล่ะถูกไหมฮะอย่างข้อแรกเลยใครป้อนข้อมูลใครปล่อยข่าว สื่อเป็นแค่ปลายทาง
ค่ะ
ถูกไหมฮะประการที่สองคอยคนป้อนคนปล่อยเนี่ย ป้อนและปล่อยตั้งแต่ไก่โห่
จะเช็คกระแสเช็คเรตติ้งหรือจะทำอะไร
รีบปล่อยเหลือเกิน รีบปล่อยเหลือเกินเนี่ย จากใครก็ต้องถามว่าแล้วต้องการอะไร
เป้าหมายคืออะไร
เจ้าตัวที่ถูกเอ่ยชื่อถึงโอเคหรือยัง คุณหญิงหน่อยสุดารัตน์ ชีวิตนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละไม่อยู่ตรงไหน
อยู่ในวงการเมือง
และอยู่ตรงนั้นด้วย
คืออะไรคะตรงนั้น
ไอ้ตรงนั้นแหละ แต่ว่าเสรีพิสุทธิ์สุรเกียรติ ผมไม่รู้นะว่าเจ้าตัวคิดอย่างไร
ค่ะ
แต่ว่าดร.สุรเกียรติอาจารย์สุรเกียรติผมเชื่อว่า ไม่ยอมเข้ามาในสถานการณ์ที่ยังมีสงครามอยู่ ถ้าจะเข้ามาจริงๆถ้านะบนเงื่อนไขเดียว
ต้องมีคนเคลียร์ศึกทุกกลุ่มทุกมุ้ง
มันสงครามมันต้องสงบแล้วเซ็นสัญญาสันติภาพทุกขั้วทุกค่ายแล้ว ใช่ไหมครับ
ต้องมีคนจัดการให้ตรงนี้ก่อน
ครับเอาละครับ
อ่ะจับตาดูแล้วกันการเมือง
ส่วนแป๋วมณฑาทิพย์โกวิทเจริญกุลแม่
มีโอกาสไหมเนี่ย
เจ๊แดงเนี่ยเสียน้องปูไปอีกคน กะจะเสียให้หมดบ้านเลยหรือไงฮะเจ๊แดงฮะ จะเอามาให้เสียอีกหนึ่งคนเหรอฮะ
มันเป็นทางเลือกหนึ่ง <laughs>
อย่าคิดถึงตัวเองมากนักคิดถึงประเทศเยอะๆหน่อยโอเค เอาละครับเบรกสักครู่
อ่ะพักกันสักครู่ค่ะ